มาเด้อ อร่อยมากเลยค่ะ เกี๊ยวน้ำทำเองเด้อ มานะมานะ โอ้ย สุดยอด ร้านนี้สู้ไม่ได้เลย ร้านค้าสู้ไม่ได้ ทำเอง อร่อยมาก สุดยอดฝีมือ เพราะว่าเรามีกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะมันก็เลยเข้ากัน ผนวกกับ <coughs> เราทำน้ำซุปเราไม่ต้องอะไรมากมาย น้ำซุปง่ายๆ เพราะว่าหมูมันเป็นหมูสับอยู่แล้ว เราไม่ต้องมีน้ำซุปหมูอีกรอบ มีผักก็ต้มผัก แล้วก็ใส่อันกระเทียมดองแล้วก็ใส่คนอร์นิดนึงนะเกลือนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ใส่พริกไทยนะ เกลือแล้วก็ <coughs> ใส่คนอร์ <coughs> เมื่อกี้ใส่เกลือใส่คนอร์ แล้วก็ใส่แครอทต้ม แค่นั้นเอง น้ำตาลเรามาใส่ข้างนอกใส่ในถ้วยนี่เนาะ แค่นี้ทำไมมันอร่อยก็ไม่รู้ น้ำซุปนี่สุดยอดเลย เรามาปรุงข้างนอกเนี่ย เราก็มีเครื่องเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนาะ เทียมเจียวมีพริก พริกป่น พริกเผาคั่วเอง อร่อยมาก มาเดินเนี่ย เกือบจะหมดถ้วยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ